นอกจาก cell wall synthesis แล้วนะคะ เราก็มีการพัฒนายาเพื่อไปยับยั้ง protein synthesis ได้ ในการสร้างโปรตีนของแบคทีเรียเนี่ยต้องมีอะไรบ้าง คือ 1 มันต้องมี mRNA หรือว่า messenger RNA ตัวนี้นะคะ messenger RNA มีไรโบโซมที่มาเกี่ยวข้องก็จะมี 50S ไรโบโซมคือตัวนี้ แล้วก็ 30S ไรโบโซมคือตัวนี้นะคะ พอเสร็จใช่ไหม เราก็จะต้องมี tRNA เข้ามาจับ tRNA เข้ามา แล้วก็ค่อยสร้างเส้นเพปไทด์ก่อน แล้วค่อยเพปไทด์ยาวๆ ก็กลายเป็นโปรตีนขึ้นมานะคะ มาดูกลไก ของการสร้างโปรตีน ในไรโบโซมอะค่ะ มันจะแบ่งเป็น 3 ช่อง 3 ช่องอย่างหลักๆ เริ่มจากตัว นี้ก่อนก็ได้ค่ะ ตรงตำแหน่งนี้ เริ่มจากตำแหน่งนี้นะคะ มันแบ่งเป็น A P E tRNA ตัวเดิมเนี่ยค่ะ ที่ไม่มี amino acid แล้ว มันจะอยู่ช่อง E ใช่ไหม แต่ถ้าเป็น tRNA ที่มีสายยาวๆ ก่อนหน้านี้ มันจะอยู่ที่ช่อง P พอเสร็จมี tRNA ที่มี amino acid เข้ามาใหม่ คือ tRNA เนี่ยมันจะประกอบด้วย รหัส พันธุกรรมอะค่ะ 3 รหัส ซึ่งแต่ละรหัสอะมันก็ มี amino acid ที่แตกต่างกัน เนาะมันมีความจำเพาะของแต่ละรหัส มันก็จะสร้างตามรหัสสายพันธุกรรมของเรานะคะ อ่ะ tRNA พร้อมด้วย amino acid เข้ามาปั๊บ ตัวนี้นะคะ ตัวไนโตรเจนเนี่ย มันก็จะมาชนกับตัว เดี๋ยว ขอเปลี่ยนเป็น อ่ะ ตัวนี้นะคะ มันจะวิ่งเข้ามาชนกับเอสเตอร์ตรงนี้ ชึบ ตัวนี้ แล้วค่อยเตะอันนี้ออกไป เพราะฉะนั้นสาย amino acid สายเพปไทด์ตัวนี้ค่ะ ทั้งยวงตัวนี้เลย ตัวนี้ค่ะ มันจะถูกมาต่อด้วย บนนี้ นะคะ ได้เป็นเส้นยาวๆขึ้นมา เนี่ยอย่างอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ พอ tRNA เข้ามาปั๊บ lone pair บนไนโตรเจนใช่ไหมวิ่งเข้ามาฟึบตรงนี้ แล้วก็เตะตัวนี้ออกไปนะคะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเส้นทั้งหมดตัวนี้ จะย้ายมาอยู่บนนี้แหละ อย่างรูปนี้นะคะ พอเสร็จใช่ไหม ไอตัวที่ให้สายเพปไทด์ไปกับ tRNA ตัวใหม่ ตัวมันก็จะไม่เหลือสายเพปไทด์แล้ว ส่วนตัวใหม่ที่เข้ามาสายเปปไทด์ทั้งหมดก็จะไปอยู่ที่มัน นะคะเพราะฉะนั้น2ตัวนี้ค่ะ มันจะเลื่อนจาก PA ให้เป็น EP ตัวนี้เห็นไหม มันจะขยับมาเพื่อให้ตำแหน่ง A ว่าง แล้ว tRNA บวก amino acid ตัวใหม่จะได้เข้ามามันก็จะเป็น loop ในการสร้างแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆเนาะ ก็จะมีการสร้างสายเปปไทด์ที่ยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จากหลักการนี้ เรามาดู ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ตัวแรกก็คืออีริโทไมซิน ตัวนี้นะคะ สกัดมาจากจุลินทรีย์เหมือนกันตัวอีริโทไมซินเนี่ยหน้าที่ของมันคือไปยับยั้งการ ถ่ายสายเพปไทด์จาก tRNA ตัวเก่าไป tRNA ตัวใหม่ แทนที่ เส้นที่มันจะต่อยาวๆๆใช่ไหมมันจะย้ายมาอยู่บนตัวใหม่ได้นะคะตัวเนี้ยทำไม่ได้ เพราะว่ามี อีริโทไมซินเนี่ยไปขัดขวางไว้ นะคะ นอกจากอีริโทไมซินแล้ว ยังมีเตตราไซคลิน ตัวนี้ ได้มาจากจุลินทรีย์ที่ชื่อว่าสเตปโตไมซิส ตัวเตตราไซคลินนะคะไม่ไปยับยั้งการ โอนสายเปปไทด์แล้วนะ มันมายับยั้งตรงนี้เลยมันไม่ให้เข้าที่ตำแหน่ง A เลย พอมันมาบล็อกปั๊บ tRNA ตัวใหม่อ่ะแทนที่มันจะวิ่งเข้ามาจับแล้วก็ เอาสายทั้งหมดเนี่ยมาอยู่บนมันใช่ปะ เนี่ยค่ะ มันเข้ามาไม่ได้เพราะฉะนั้นการสร้างโปรตีนอ่ะก็คือต้องหยุดชะงักลงทันทีนะคะเพราะว่ามันไม่มีตัว tRNA ตัวใหม่มารับสักที เนาะมันเข้ามาไม่ได้ตรงนี้นะคะไปบล็อกเลยนี่ โอเค อันนี้คือเตตราไซคลินนะคะ ถัดมาคือ ตัว พูโรไมซิน ลักษณะของพูโรไมซินอันนี้คือโครงสร้างของพูโรไมซินนะคะ เห็นไหมว่ามันมีลักษณะคล้ายๆกับ tRNA ที่ต่อกับไทโรซีนอยู่ นี่ อันนี้คือเส้นไทโรซีนอันนี้คือไทโรซีนนะคะ ตัวนี้ก็ไทโรซีน นี่ เป็น derivative ของไทโรซีน ลักษณะของพูโรไมซินอ่ะคล้ายกับ tRNA ที่ต่อกับไทโรซีน เพราะฉะนั้นพอเราให้พูโรไมซินไปปั๊บพูโรไมซินก็ทำหน้าที่เสมือนว่าตัวเองอ่ะเป็น tRNA ตัวหนึ่ง เข้าไปปั๊บ อ่ะ พอเข้าไปใช่ไหมไปเอาสายเพปไทด์ที่เขาเคยต่อไว้อ่ะมาอยู่บนตัวเอง นะคะ พออยู่บนตัวเองเสร็จแทนที่จะส่งต่อใช่ปะมันส่งไม่ได้เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่า ตัวนี้กัน เห็นไหมคะถ้าเป็น tRNA ที่บวก amino acid ปกติแล้วอ่ะ ตัวเนี้ยเป็นเอสเตอร์ แต่ พูโรไมซินเป็นเอไมด์ เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาเคมีอะค่ะที่มันเปลี่ยนไปจากเอสเตอร์เป็นเอไมด์มันทำให้ปฏิกิริยาเคมีหยุดลง เนาะพอหยุดลงปั๊บสายเพปไทด์ทั้งหมดก็กลายเป็นอยู่ที่พูโรไมซินแล้วก็หยุดอยู่แค่ตรงนั้นนะคะ แบคทีเรียก็จะไม่มีโปรตีนในการดำรงชีวิตก็จะต้องตายไปเนาะอันนี้ก็เป็นกลไกหนึ่งของพูโรไมซินนะคะ ถัดมาอีกตัวหนึ่งก็คือ มูพิโรซิน ลักษณะของมูพิโรซิน ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสร้างโปรตีนและ เกี่ยวข้องกับ step ก่อนหน้านั้นอีกนะคะ คือก่อนหน้านี้ที่เราพูดถึง tRNA ที่มี amino acid tRNA ที่มี amino acid ใช่ไหม แล้วก่อนหน้าที่มันจะมาเป็น tRNA ที่เป็น amino acid มันต้องผ่านกระบวนการในการสังเคราะห์ขึ้นมาก่อนนะคะคือร่างกายเนี่ยมี tRNA ร่างกายมี amino acid ทำยังไงให้ tRNA มาเจอกับ amino acid มันก็ต้องใช้เอนไซม์เข้ามาช่วยก็คือ tRNA synthase นี่เนาะ tRNA synthase นะคะ ถ้าเป็นไอโซลิวซีนก็เป็น isoleucine synthase ถ้าไทโรซีนก็เป็น tyrosine synthase ตัวนี้ ทีนี้ มูพิโรซินเนี่ยมันจะจำเพาะมากเลยกับตัว isoleucine tRNA synthase พอเราให้ มูพิโรซินเข้าไปปั๊บเอนไซม์ตัวนี้แทนที่มันจะเชื่อมระหว่าง tRNA กับไอโซลิวซีนใช่ไหม มันจะไปยับยั้งเอนไซม์ทำให้เราอ่ะ ไม่มี tRNA ที่ต่อกับไอโซลิวซีน ถ้าเมื่อไหร่ที่การสังเคราะห์สายโปรตีนนะคะแล้วมันถึงรหัสที่จะต้องเป็นไอโซลิวซีนอะ tRNA ที่จะต้องต่อกับไอโซลิวซีนต้องมาจับใช่ไหม เราก็จะไม่มีตัวนี้นะคะมันก็เลยทำให้การสร้างสายโปรตีนอะหยุดชะงักลงเมื่อไหร่ที่มีไอโซลิวซีนปั๊บต้องหยุดมีไอโซลิวซีนปั๊บต้องหยุดนะ มาดูว่ามันเข้าไปยังไงนะคะอันนี้คือ structure ของ isoleucine tRNA synthase เนี่ยแล้ว มูพิโรซินอ่ะมันเข้าไปอยู่ตรงกลางเลยค่ะ ทำให้โปรตีนตัวนี้มันมีการ fold ที่เปลี่ยนไปแล้วทำให้ฟังก์ชันมันอ่ะเปลี่ยนไปด้วยนะคะก็ทำให้มันไม่สามารถเชื่อมระหว่าง tRNA กับตัวไอโซลิวซีนได้ อันนี้คือลักษณะของ มูพิโรซินซึ่งมูพิโรซินเนี่ยตอนนี้ที่ใช้เยอะๆก็คือเป็นยาทานะคะไว้สำหรับแผลเปิดเพื่อป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรีย นะคะ อันนี้เนาะ นอกจากยาที่อาจารย์มาพูดแบบพูดถึงเยอะๆส่วนใหญ่มันก็จะมาจากเชื้อจุลินทรีย์เราสกัด มาจากเชื้อจุลินทรีย์นะคะ